เราแล้วด้วยครับ
เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง
สวัสดีครับท่านนายกท่านรองนายกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิทยาคุณปิยดาสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่าน
ครับ
ค่ะวันนี้เจอฝนไหมคะอาจารย์คะ
นะครับ
โอ้อาการหนักครับอาการหนักมากครับ
อาการหนักเหมือนกันนะคะ อยู่แถวไหนคะ
ครับ
ตอนนี้ผมอยู่ถนนรัตนาธิเบศร์ครับ
โอ้ไม่ไกลจากบ้านสวพเก้าหนึ่งเท่าไหร่
โอ้โห ฝั่ง ฝั่งไหนครับเนี่ยท่านนายกท่านรองฮะจะมุ่งหน้าเข้าแครายหรือว่ายังไง
เอ่ออยู่อยู่ติด อยู่ติดกับโรงแรมริชมอนด์เลยครับอยู่ฝั่ง
โอ้
อ
เดียวกับ
โหฝั่งขาเข้า
สำนักืงานจังหวัด
ม
อ่วมๆเลยฮะทางนู้น
ค่ะ <laughs>
ก็ก็คิดว่าวันนี้ถ้าเป็นครอบครัวหรือว่าชีวิตคู่กำลังทะเลาะกับทะเลาะกันกับสามีภรรยากันแต่ก็ต้องอยู่ร่วมกันต่อไปครับ
<laughs> นะครับ ครับ
อ๋อนะคะ
ใช่ คือไปไหนไม่ได้ทิ้งรถไม่ได้ฮะเปิดประตูไม่ได้เลยฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
<laughs>
เอาเป็นว่าเราจะเจอเพื่อนบนท้องถนนเยอะหันไปทางไหนก็เจอกันนะซ้ายก็เจอขวาก็เจอ
ครับ ยิ้มให้กันหน่อยนะ อืม
มองข้างหน้าก็ยังเจอก็ยิ้มให้กันดีกว่านะคะ
นะครับอย่าเครียดนะฮะ
ครับผมครับ
ค่ะ
มีคำถามค้างคาไว้ตั้งแต่เมื่อวานหลายท่านอยู่เหมือนกันนะครับ
อืมแต่หลายท่านอาจจะเครียดนี่แหละต้องการคำต่อบปรึกษากับอาจารย์ทั้งสองท่านเลย
ใช ครับนะฮะอย่างคุณสุชาตินี่ถามไปแล้วเพราะนั้นเดี๋ยวไปที่คำถามคุณปฐมนะครับท่านนายกท่านรองฮะ
ค่ะ
ครับ
เรียนถามเกี่ยวกับเรื่องของบัตรเครดิตเขาบอกว่าเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่สี่ใบ
อือหือ
แล้วก็สี่ธนาคารนะครับติดแบ็คลิสต์อยู่ด้วยตอนนี้เห็นบอกกำลังก็ทยอยปิดทีละบัตรทีละบัตรเนี่ยนะครับเห็นบอกปิดไปแล้วสองใบนะแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยกำลังจะปิดอีกหนึ่งใบนะครับแต่ว่าอีกนะอีกที่หนึ่งก็โทรเข้ามาทวงนะครับทวงถามแล้วก็กดดันเราด้วยนะครับให้รีบไปใช้หนี้ทางคุณปฐมเองทางคุณปฐมเองก็บอกว่าอ้าวกำลังจะปิดอีกที่นึงนะครับขอเวลาหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งเขาก็ได้นัดเขาไว้แล้วนะครับส่วนของบัตรนี้เนี่ยนะครับอีกใบนึงเนี่ยเขาบอกว่าเดือนหน้านะครับก็จะมีการปิดกันด้วยนะครับแต่
ค่ะ
เขาไม่ยอมฟังคุณปฐมก็มีการขู่มาด้วยนะครับทีนี้เนี่ยมีคำถามครับว่าถ้าเราไม่ใช้เงินให้เขาภายในเดือนนี้เนี่ยเขาจะส่งหนังสือไปทวงหนี้ที่บริษัทให้หักเงินเดือนมาชำระหนี้กันอย่างนี้เนี่ยเขาสามารถทำได้ไหมครับเอ๊ะคำถามคล้ายๆเมื่อวานเลย
ค่ะ
ที่ท่านนายกบอกจะมีกฎหมายฉบับใหม่ด้วยนะฮะ
ครับ เอ่อ ครับคำถามนี้ผมว่าต้องให้ท่านผู้เชี่ยวชาญที่ท่านอาจารย์เชี่ยวชาญชื่อสมบูรณ์
อืม
ครับ
นะครับเพราะว่าท่านมีประสบการณ์เรื่องนี้มากจริงๆครับเรียนเชิญครับท่านครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
<chuckles>
ท่านนายกรินครับอย่างนี้ครับ
ครับ
อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะเป็นหนี้ค้างชำระเขาอยู่นะครับ และเราได้มีการพูดคุยกันแล้วกับธนาคารเจ้าของบัตร นะครับ แม้ว่าจะมีฝ่ายเร่งรัดหนี้สินมาว่าเรียกร้องติดตามให้เราชำระเนี่ยครับเราก็สามารถผัดผ่อนได้
ครับ
และถ้าอยู่ในเกณฑ์เขานะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปถ้าถ้าถึงเกณฑ์วันเวลาที่เรากำหนดแล้วเรายังไม่ชำระ
ครับ
ขั้นตอนต่อไปเขาคือหนึ่งเนี่ย
อืม
เขาจะต้องออกจดหมายทวงหนี้เรา
อืมค่ะ
อย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
ค่ะ
สองแล้วก็ให้กำหนดระยะเวลาในการชำระหากเราไม่ชำระเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือการดำเนินคดีที่ศาล
ค่ะ
การดำเนินคดีที่ศาลแล้วเนี่ยถามว่าเรายังไปประนีประนอมยอมความกันได้อีกไหมก็สามารถประนีประนอมยอมความกันได้
ครับ
จนกระทั่งว่าถ้าไม่ไปดำเนินการและในที่สุดศาลมีคำพิพากษา
อืม
นะครับถึงที่สุดแล้วศาลมีคำพิพากษา หนีไม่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 โกงไม่อะไรทุกอย่าง
ไม่เบี้ยวแล้ว นะฮะ
นะครับไม่เบี้ยวแต่ว่าขอให้ขอให้ฟังกันได้
ค่ะ
อืม
แล้วถึงวันเวลาเราก็ไปชำระพอชำระทีก็มันมีการผัดผ่อนได้ครับ
ครับ
อย่างเช่นของบัตรเครดิตแต่ชำระขั้นต่ำกี่เปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์อะไรต่ออะไรมันทำได้หมดครับ
อืม
อืม นะฮะ
เป็นแต่เพียงคำขู่แล้วก็อย่างที่ท่านนายกนรินท์พงศ์เรียนเมื่อวานนะครับ
ครับ
ไอ้วิธีการอย่างนี้เนี่ยผมเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะครับและเข้าใจทั้งสองฝ่าย
ครับ
แต่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ควรจะไปหาจุดที่เราจะพบกันได้ดี
อืม
การที่ฝ่ายเจ้าหนี้นะครับเที่ยวไปพูดจาเหมือนกับว่าถ้าคุณไม่ชำระฉันฉันจะไปยึดฉันจะไปบังคับคดีโดยการที่ฉันจะไปอายัดเงินเดือนเนี่ยผมว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ควรไปพูดกันเลยครับ
ครับ
นะครับเรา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 ผมเชื่อว่าลูกหนี้ที่ดีก็เข้าใจนะครับผมว่าหันหน้าพูดจากัน
นะฮะ อ๋อ นะครับ บางท่านนี่ถึงขั้น ลูกหนี้บางท่านถึงขั้นแบบบันทึกเสียงทางโทรศัพท์ไว้เลย เจ้าหนี้มีการขู่
ครับ
นะว่าจะไปบุกถึงที่ทำงานอะไรก็ว่าไปบังคับต่างๆนานา
อืม
เอ๊ะ อย่างนี้ถ้าถ้าเรานำเอาคลิปเสียงตรงนี้เนี่ยครับนำไปนะฮะดำเนินคดีนี่สามารถทำได้ไหมครับ
ในบางเรื่องเนี่ยถ้าพูดจาล่วงล้ำก้ำเกินหรือทำให้เขาเสียหายนะครับ คือในกฎหมายลักษณะหมิ่นประมาทเนี่ยถ้าพูดแล้วทำให้เขาเนี่ยถูกดูถูกถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง
อ๋อ
เช่นบอกว่าคุณเป็นคนที่ใช้ไม่ได้คุณเนี่ยเป็นคนที่ เป็นคนที่พฤติกรรมที่ต่อไปเป็นคนที่ทำให้เขาเสียหาย
อ๋อฮะ
นึกออกไหมครับถ้าพูดว่าเนี่ยสันดานอย่างนี้เป็นสันดานเลวสันดาน
อืม ค่ะ
อ๋อนะครับขึ้นคำหยาบกันเลยอะไรแบบนี้นะฮะ
โกงอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็
ผมผมขออนุญาตเสริมสักประเด็นหนึ่งนะฮะประเด็นที่
นี้ยุ่ง
ครับ
น่ารู้มากน่าน่าจะเข้าใจดีขึ้นคืออย่างนี้ครับเรื่องจริงเลยนะครับเรื่องที่เกิดจริงๆเพราะว่าอย่างนี้ครับ
ฮะ
บริษัทเอาซอสไปทวงหนี้ผู้หญิงรายหนึ่งนะครับ
ครับ
กระทวงบ่อยๆเข้าเขาก็เกิดความรำคาญจนวันหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า จะให้ฉันไปขายตัวเหรอ
อื
โอ้โฮ
นะฮะจะให้ดิฉันไปขายตัวเหรอ
ม
คือเขาก็สุดๆแล้วนะฮะ
ตอนนี้คนอ่าพนักงานก็ก็คงโกรธ
อ๋อ
ว่า
ครับ
เอาอย่างนั้นพี่ก็ไปขายตัวสิเอาเงินมาใช้
อ๋อ
โอ้
นะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ
ยุส่งเลย
ค่ะ
คนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็นำเรื่องนี้นะครับ
ครับ
เข้าไปร้องเรียนที่กรรมาธิการ นะครับว่า
อ๋อ
ถูกฝ่าย เจ้าหนี้เนี่ยใช้คำพูดที่รุนแรงเขาเสียหาย
ครับ
อืม
ปรากฏว่าเรื่องนี้เมื่อเข้าคณะกรรมาธิการก็ปรากฏว่ามันไปโยงถึงถ้าเกิดมีการชี้แจงแล้วเนี่ย เจ้าของบริษัททวงหนี้เนี่ยจะต้องรับผิดชอบในคดีอาญาด้วยถูกไหมฮะ
อืม ครับ
มันเป็นลักษณะกรรโชกแล้วก็แล้วหมิ่นประมาทเขา
อืม
หมิ่นประมาท
เยอะมาก
อืม
ค่ะ
นะสรุปสรุปอย่างนี้ครับก็คือเขากลับมาต้องชดใช้หนี้ให้กับทางผู้หญิงคนนี้ครับ
ครับ
นะครับอันนี้ครับ
เอ๊ะ อย่างอย่าง กับอย่างฐานะของบริษัทเจ้าหนี้เองเนี่ย หรือแม้กระทั่งคนที่ตามทวงหนี้นี่ก็ถือว่าเป็นอาชีพบริการอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะท่านนายกท่านรองครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ลูกค้าหรือว่าลูกหนี้ก็ต้องคือพระเจ้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่จะไปขู่กรรโชกพูดจาหยาบคายเข้าข่ายหมิ่นประมาทอันนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
อ่า
มันประเด็นอย่างนี้ครับมันประเด็นที่ว่าเดี๋ยวนี้แบงค์นะครับ
อืม
ครับ
ใช้เอาซอสทวงหนี้เยอะไงครับ
อ๋อ
แล้วบางทีกลุ่มแต่ละกลุ่มก็ไม่สามารถจะสามารถจะมา control ผู้ทวงหนี้ให้อยู่ในมาตรฐานเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับบางทีอาจจะเข้าใจว่าเด็กคนนี้อาจจะใช้คำพูดอย่างนี้ดีที่สุดแต่ดีที่สุดของเขาอาจจะแย่ที่สุดของของอีกบริษัทหนึ่งอย่างเงี้ยนะ
อ
อืม
ครับ
นะฮะ
ดังนั้นตรงนี้อาจเป็นเรื่องที่ผมคิดว่ามันจะเข้าสู่กระบวนการที่มีกฎหมายที่ผมเรียนทางวิทยาไปเมื่อวานนี้นะครับ
ืม
ครับ
ค่ะ
แหมก็ต้องรอคอยนะ อย่างที่ท่านนายกได้ย้ำนะครับว่าเนี่ยเดี๋ยวอนาคตอันใกล้นี่แหละก็จะมีกฎหมายมารองรับตรงนี้นะครับสำหรับลูกหนี้ด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ครับครับผม
มาถึงคำถามที่ฝากไว้สำหรับคุณปิยะนะคะ
ครับ
คุณปิยะถามมาแบบนี้ค่ะ บอกว่าค้ำประกันหนี้ให้กับเพื่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ทราบค่ะว่าเพื่อนเนี่ยกำลังมีปัญหาทางการเงิน เอ่อ ทางคุณปิยะก็ไม่มั่นใจละ
อืม
ก็เลยอยากจะขอยกเลิกการค้ำประกันหนี้ให้กับเพื่อน แต่ปรากฏว่าเพื่อนไม่ยอมค่ะ ก็เลยถามว่าแบบนี้เนี่ยคุณปิยะจะดำเนินการทางกฎหมายได้อย่างไงบ้างคะ
อืม
ท่านนายกนรินท์พงษ์เชิญเลยครับผู้เชี่ยวชาญพิเศษ
เอาครับ
ครับ <chuckles>
ขอบคุณครับอาจารย์ที่สอง เรื่องค้ำประกันนี่วันหลังเราต้องทำเป็นผู้พิเศษกันแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ให้เกิดความเข้าใจแล้วแล้วแล้วก็ง่ายใน
ค่ะ
ครับ
ที่ผู้ฟังจะจะปฏิบัติตัวต่อไปอย่างไรจะได้ไม่เสียสิทธิ์เรื่องค้ำประกันมันบอกแล้วครับเรื่องค้ำประกันต้องรับผิดชอบฐานลูกหนี้ร่วม
ค่ะ
เสมอไปนะครับจนกว่ามูลหนี้นั้นจะจบด้วยการชำระหนี้นะครับ
อืม
ฉะนั้นอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าสมมติคุณปิยะบอกว่าไม่ประสงค์จะค้ำเนี่ยจะไปบังคับให้เจ้าให้ให้คนที่ค้ำเนี่ยไอ้ที่เราไปค้ำเขาบอกว่าช่วยเปลี่ยนตัวเนี่ยกฎหมายไม่ให้นะครับ
อืม
แม้แต่คุณปิยะเนี่ยไปขอเปลี่ยนตัวกับเจ้าหนี้ว่าวันนี้เนี่ยผมเกิดความระแวงกับตัวคนที่ผมค้ำแล้วเนี่ยผมไม่สบายใจผมอยากจะเปลี่ยนละก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ โอ
นะค้รับวิธีการเดียวกันคืออย่างนี้ครับนี่นี่อันนี้ต้องบังคับชำระหนี้จนเสร็จสิ้นสภาพการค้ำประกันก็จะสิ้นสุดเสร็จสิ้นลงไปโดยการชำระหนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ดังนั้นตรงนี้ต้องเรียนนะว่าการค้ำประกันเป็นอันตรายและเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ
ครับ
ค่ะ
อย่างอย่างสิ้นเชิงนะฮะเพราะว่าถ้าที่อาจารย์เจ้าชอบเคยบอกแล้วว่าหากไม่ใช่ลูกเมียตัวเองนะครับ
ฮะ
ซึ่งคิดว่าถ้าผิดผิดผิดสัญญาเราก็ต้องดูแลลูกเราเราต้องดูแลครอบครัวเรานี่คือเรื่องนึง
อืม
อืม
นะครับ
แต่ถ้าบุคคลภายนอกเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องไปค้ำประกันเลยนะครับเพราะว่ากระดูกจะมาแขวนคอนะครับเนื้อไม่ได้กิน
นะ
อืม
หนังไม่ได้ลองหน้าแต่
โอ
ค้ำแล้วค้ำเลย
้
อย่างที่อาจารย์เคยบอกนะคะ
ใช่นะครับ
ใช่ครับไม่สามารถจะปฏิเสธความรับผิดและจะเปลี่ยนแปลง
อืม
ฐานะตัวเองได้อย่างเด็ดขาดครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่แนะนำคุณปิยะตอนนี้ก็คือคงจะต้องประคับประคองเพื่อนไป
นะครับ อืม
<laughs> ด้วยกันเนี่ยนะคะ ในการชำระหนี้อืม
เหมือนเหมือนภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ผมนึกนึกถึงภาพยนตร์เรื่องชัตเตอร์
เรื่อง อ๋อ
ที่เขาเขาไปถ่ายติดวิญญาณที่ไปขี่อยู่บนคอเนี่ยฮะ
อ่า
อือหือ
ก็เหมือนกับลูกหนี้กับคนค้ำก็ไปไหนก็ไปด้วยกันแหละฮะ
ค่ะ <laughs>
นะครับ เพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดีๆใช่
เห็นภาพชัดเจนนะ โอ้ ค่ะ
นะครับ ต้องคิดให้ดีๆนะฮะ ตัดสินใจให้ถี่ถ้วนจะค้ำใครนะครับ เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งครับ
ครับ
ท่านนายกท่านรองฮะ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับ
ครับ
ท่านใดจะเป็นสายสดเชิญได้เลย เดี๋ยวสักครู่กลับมานะครับ